นะครับ อย่างงับมือบ่ามิดนะ
ตอนเย็นนะครับ
น้องจะมีหลายตัวมากนะครับผม
เกือบ อ่าโอ้ กินแล้วโอ้โห น่ารักจริงๆ กินโชว์ให้ดูด้วยนะนั่น
อ่ะ น่ารักจริงๆครับ เนาะ แบบเชื่องมากเนาะแบบบกคนนั่นลุกมาแล้วนะเฮ้ยนักท่องเที่ยวมาก
อะไรกัน โอ้ยันจะเลยเนาะ
เชื่องดีเนาะคุณคักเนาะ แบบโบยานเลิกนะ
โอ้อิ่มแล้วตอนนี้
กินแล้ว
เจ้ากระรอกน่ารักนะครับกินถั่ว
ตัดน้ำมัน
กินเงียบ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 เลย
เงียบ กินดีขนาด น้องเชื่องมากนะไม่กลัว ไม่กลัวคนเลย หมอมิตรไม่กล้าให้มันจะกัดมือไหมเนาะ ฮะ เฮ้ยตกใจเว้ย
ใกล้ใกล้
โอ้ย
โอ้โห
ตกใจ
กินโซ่เลย
โอ้
เออ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นะครับ มาหลายตัวแล้วท่านผู้ชม
อ่า
น้องๆเห็น นักท่องเที่ยวหรือว่าเห็น บ่าวมิตรมาแบบนี้ก็น้องๆจะลงมาทันทีเลยนะครับผม
ย่างย่างไปหัน
แต่ว่าน้องเชื่องนะครับไม่กลัวคน สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี บ่าวมิตรทุกท่านครับ
กินธงใบไม้เจ้านี้ชอบกินธงใบไม้
วันนี้บ่าวมิตรมา บ่าวมิตรพาท่านผู้ชมนะครับมาดูน้องๆกระรอกนะครับผม
แซ่บโอ้โหเจ้าครับผมเจ้าแหว่ง
พี่ กินไป
กินยังไม่หมดจะขอต่อแล้ว
เออ
เพื่อน
น้องกินเก่งมากเลย อ่ะตัวนี้นะ
หลังรอแล้วเนี่ย
ครั้งรอแล้วเพื่อนกินแต่น้องยังไม่ได้กิน ให้น้องก่อนนะครับผม
นี่ชื่ออะไรนะครับชื่อ
อ่า ชื่อบ่าวมิตรคนอินดี้
บ่าวมิตรคนอินดี้เนาะกับบ่าวขี้แหล่งนะฮะ
ครับ บากิ
บ่าวขี้แหล่ง Channel นะครับผม นี่จะ
กำลังให้ครั้งแรกนะเนี่ย
อ่าน้องเขาก็ให้
แล้วก็กลัวนะครับ อุ้ย
เดี๋ยวจะ
ว้
เฉียวมือ
พาไปให้ท่านใน
าวมาอีกแล้วมาอีกแล้ว หลังหนู
รอติดตามรับชมไปพร้อมกันครับผม
สนุกเลยวันนี้
กลัวมันกัดมือ
น้องกระรอกน่ารัก
เฉียวๆ ก็คือบ้านมาเม็ดเนี่ยจับไม่ได้นะถ้าเป็นบ้านมาเม็ดนะครับน้องขึ้นไปแล้ว
พยานกันมือกับเดแต่อันนี้ไปให้มัน
เหรอ
น่ารักน่ารักลมพัดวีวียอนเย็นตอนเย็นนะครับ
น้องจะมีหลายตัวมากนะครับผม
เกือบ อ่าโอ้ กินแล้วโอ้โห น่ารักจริงๆ กินโชว์ให้ดูด้วยนะนั่น
อ่ะ น่ารักจริงๆครับ เนาะ แบบเชื่องมากเนาะแบบบอกกลัวคนนั่นลุกมาแล้วนะเฮ้ยนักท่องเที่ยวมากมันลุกมาแล้วนะ นะครับ
รักสุดๆเลยกระรอกเมืองไทยนะครับต่างจากกระรอกที่ประเทศไทย
เออมาอีกแล้วเพื่อนๆมาอีกแล้ว
บ้านผมนะครับ
ใส่เรียกเพื่อนๆมา
แต่บ้านผมนี่บอกกันเลยนะครับ
นี่นะเห็นไหมเรียกเพื่อนๆลงมา
คนนี่จะวิ่งหนีนะครับแต่ว่ากระรอกเมืองไทยเห็นคนวิ่งใส่นะครับขนาดคนเยอะๆยังไม่กลัวเลยนะครับซึ่งแตกต่างกันมาก
อ่า
เพราะว่าไทยน่าจะมี
ครับ
ที่ความศรัทธา
ย่างเอาไปให้มันฟังคุณนี่ละ
นะครับทำลาย
นี่เนาะ
นี่มันเลยมันจูเอาเอง
ติดรถได้
บาเมก็ก็กลัวนะครับผม เฮ้ยมันสูงไป อู้น้องเชื่องมากเลยนะครับ น้องไม่กลัวเลยนะ เนี่ยได้แล้ว
แสดงว่ามันแต่ว่ามันเรียนมันว่า
โอ้น่ารักจริงๆนะครับผม ปากก็แง้ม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 
ถ้าอะไรก็ต่อเป็นสองคลิปก็ คลิปนี้ ไม่นะนะครับ มันบุกล้านะครับหรือว่าเป็นอาหารที่เราไม่ชอบ อ๋อเอาไปแล้วกินแล้วกินแล้ว โอ้น่ารักนะครับทุกคน
น่ารักมาก
กินได้แน่ๆนะครับ
มาทางนี้มาทางนี้แล้ว
เออ
เมื่อกี้แต่ไหนโอ้อยู่นี่อยู่นี่ เนี่ยโอ้ตอนนี้ยังไม่ได้กินนะครับถือว่านะครับผมคนไทยอนุรักษ์นะครับอนุรักษ์ น้องกระรอกนะครับผม ที่จริงเออเป็นน้องน่ารักมากนะครับผมแต่สำหรับบ้านมามิตรนะ จะ ล่าหมดนะครับผมโอ้วิ่งหนีแล้ว โอ้น้องจะกลัวนกนี่ว่า หลายตัวมากๆนะครับผม โอ้ฝั่งนี้นะ นะครับ อย่างงับมือบะมิดนะ อืม ไปแล้วท่านผู้ชม กินแล้ว งับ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 น้องกิน ได้หมดแล้ว โอ้สงสัยจะหิวจัด ไม่มีคนมาให้หรือ อืม บ่าวมิตรก็กลัวอยู่นะครับถือว่าเป็นครั้งแรกที่บ่าวมิตร มาทำคอนเทนต์แบบนี้ <laughs> มาให้อาอาหาร น้องกระรอกนะครับ ก็น้องน่ารักดีนะครับ เดี๋ยวถั่วส่วนที่เหลือนะครับบ่าวมิตรก็จะปิดคลิปแล้วก็จะให้ อ่าหลายๆตัวนะครับผมเนี่ยตัวนี้ยังไม่ได้กินเลยเห็นไหม มีหลายตัวมากๆนะครับ หิวแล้วหิวแล้วมาแล้ว แม่ตัวนี้ยังไม่ได้กินเลยท่านผู้ชม อุ้ย หิวจัดไม่ตกใจ <laughs> อิ่มได้ยัง อ้าวตัวนี้มาฝั่งนี้ อามาเอาเร็ว เอามาเอาเร็ว โอ้ยตกแล้ว ตกแล้วไม่ได้กินแล้ว อ๋อ ครับ โอ้ย กล้องมาเม็ดก็เอียง หมดหรือยัง หืม เอาเอาเร็ว โอ้ ตัวนี้กินเก่งมากเลยน้องตัวเนี้ย เมื่อกี้เอาไปเมื่อกี้หมดแล้ว อ่ะ เอาไม่ได้กินแล้ว ร่วงซะแล้ว ร่วงแล้ว อืมลงข้างล่างนกกินหมดสิ อ่าเอาใหม่เอาใหม่ลงเอาใหม่ อืม ไป โอเคครับโอ้ตัวนี้ยังไม่ได้กินเลย นะครับ บางตัวมาเม็ดก็กลัวนะนะบางบางตัวก็มันจะกลัว จะกลัวบาเม็ดนะครับผม อาจจะยังไม่คุ้นเคยนะครับผม โอเคครับบาเม็ดก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์อย่ามาอีกแล้วตัวนี้ ครับ อืม ได้กินแล้วสงสัยจะหิวจัดตัวนี้เห็นบาเม็ดมาบาเม็ดวิ่งลงมาเลย อ๋อ แม่ก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจบาเม็ดนะครับ
ที่เขานะครับ เราไม่บินเห็นปะ
หืม
หลายอลีตัวนี้
เนาะ อู้หลายตัว
โอ้หลายตัวกินใจอิ่มแล้วนี่ขนาดลงมา
เออ
จะอ้วนจะใหญ่ ขนาดมาสองคนยังไม่กลัวเลยนะครับ กินเลย โอ้ยถั่วอยู่คุณลูกพี่ โอ้สงสัยจะอิ่มแล้ว
เอออิ่มแล้ว
อ๋อยังไม่อิ่มเอาไปอีกแล้ว
ผู้มีสามตัว
ดูมองดูดิ เต็มนะครับแถวต้นจำปานะครับคนวิ่งลงมา
นี่ หลายตัวนะ ต้นนี้มี สี่ตัวนะครับผม นี่สี่ตัวอันนี้ก็ลงมาอีกแล้ว